สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ต่ายก็จะมาพูดถึงเรื่องหลอดไฟที่ใช้ส่องผักในบ้านนะคะ ซึ่งเดิมนี้ต่ายก็จะใช้หลอดแบบ 65 วัตต์นะคะ แต่ว่าหลังจากที่ต่ายมาดู คลิปวิดีโอของคุณแกรี่นะคะ ซึ่งในภาพนี้คือเป็นคลิปที่เขาอธิบายเรื่องไฟที่ใช้ส่องผักในบ้าน ซึ่งเขาจะเน้นให้เราหา ไฟที่มี ค่า ลูเมนส์นะคะ สูงสูงคือ ที่สำคัญคือสูงขนาด 2,000 ถึง 3,000 หรือค่าเคลวิน ที่สูงระหว่าง 4,100 ถึง 6,500 นะคะ คือพยายามหาให้ได้ตัวเลขที่สูงๆมันจะได้ช่วยให้ ต้นผักที่เราเพาะในบ้านเนี่ยเขาจะรับแสงเพียงพอนะคะ ก็คือนี่คือที่ต่ายใช้งานอยู่ก็คือ ส่อง ในบ้านเลยก็คือต่อกับโคมไฟ อ่านหนังสือหรือแบบ ธรรมดาที่เราหาได้จากในห้างค่ะ แบบหนีบหรือแบบตั้งโต๊ะก็ได้นะคะ มันจะทำให้ ต้นกล้าผักที่เราเพาะในบ้านเนี่ยเขาได้รับปริมาณแสงที่เพียงพอนะคะ เนี่ยค่ะอันนี้คือที่ต่ายทดลอง ใช้ไฟ ค่าลูเมนที่มันเพิ่มขึ้นนะคะ ก็คือ ได้ผลดีมากๆ เพราะว่าสังเกตว่าถึงแม้มันจะไม่ร้อนเท่าแบบ 65 วัตต์ แต่ว่าเพราะว่าค่าของลูเมนมันสูง มันก็เลย ทำให้ต้นกล้าผักเนี่ยเขาโตไว เดิมที่ต่ายใช้แบบนี้ค่ะ ของซิมาเนียเนี่ยแบบ 65 วัตต์ แบบนี้เป็นไฟส่องในบ้านนะ indoor plant นะคะ ก็ราคาไม่แพงก็หาจากในห้างที่ทั่วไปค่ะ ใน Walmart Lowe's Home Depot ก็จะมีหมดนะ ก็คือ มันจะมีบอกว่า indoor นะคะ แล้วก็ 65 วัตต์ขึ้นไป ตัวนี้มันจะได้ความอุ่น หรือความร้อนด้วย ก็ จะส่องผักใกล้ๆมากไม่ได้ เพราะว่าถ้าเกิดใกล้เกินต่ำกว่า 1 ฟุตเนี่ย ผักมีเฉานะคะ อันนี้คือแบบเดิมที่ต่ายเคยใช้นะคะ ก็คือเนี่ยเอามาต่อกับโคมไฟอ่านหนังสือธรรมดานะคะ นี่แบบ 65 วัตต์ อันนี้คือเปิดกลางคืนนี่คือที่อันนี้ที่เปิดอยู่นะคะ เพราะว่ามันยังไม่เสียก็เลยเปิดใช้งานตลอด ก็ส่องพวกตะไคร้พวกอะไร ผักที่มัน ผักไทยๆที่คนไม่ในบ้านค่ะ เขาก็ได้อุ่นด้วยเพราะว่าถึงจะเปิดฮีเตอร์ในบ้าน แต่ว่า บางทีมันก็เราไม่ได้เปิดให้มันร้อนจัดใช่ไหมในบ้านเราแค่เปิดเพื่อให้ ไม่หนาวเกินไปเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะไม่เพียงพอสำหรับ ต้นผักไทยๆที่เราเก็บเข้าบ้านนะคะ อันนี้เป็นตัวที่ต่าย ลองใช้ใหม่พอดีว่าไปเห็น กล่องหลอดไฟของสามีเขาซื้อมานะคะเห็นค่าของลูเมนส์ก็คือพอหลังจากดูคลิปจากในหน้าแรกเนี่ยเขาบอกว่าให้ค่าสูงๆจะดีนี่คือสูงที่สุดเท่าที่ต่ายจะหาได้คือ 1,600 ลูเมนส์เห็นไหมคะมันจะเขียนตรงข้างกล่องไว้ ด้านซ้ายมือค่ะ ต่อจากคำว่า23 วัตต์ มันจะมีคำว่า 1,600 ลูเมนส์นะคะแต่มันไม่ได้บอกค่าของเคลวินนะคะ ก็เลยลองเอามาใช้เพราะว่าพอดีหลอดไฟ65 วัตต์ มันขาดไปแล้วค่ะหลอดมันขาด ทีนี้ก็ลองมาส่องไฟให้ผักก็อย่างที่ต่ายทดลองดูได้ประมาณ 2-3 อาทิตย์แล้วได้ผลดีมากค่ะก็ถือเป็นอีกแนวทางหนึ่งนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ อาจจะไม่มีงบสำหรับ ซื้อไฟส่องผัก ส่องต้นไม้ในบ้าน พวกค่าพวก T5 T12 อะไรเงี้ยค่ะก็ตัวนี้ก็ใช้ได้แล้วราคาก็ไม่แพงนะคะ หาซื้อได้ในห้างทั่วไปนะคะ ก็ ลองดูค่ะเผื่อว่าจะช่วยเพื่อนๆให้มีผัก งามๆในบ้านช่วงหนาวๆนี้ได้นะคะสวัสดีค่ะ